มันเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมาเนิ่นนาน จนมนุษย์นั้นแทบจะลืมไปแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกเราถึงต้องลงมาอยู่ใต้ดิน คลื่นลูกแรกเกิดขึ้นเมื่อสภาวะโลกแย่ลง พายุทราย ฟ้าผ่า หรือมลพิษที่เกิดขึ้น พวกเรานั้นคิดว่านั่นคือสิ่งที่แย่ที่สุด แต่ผิดถนัดนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง จู่ๆพวกมันก็ลงมาจากฟ้า เราเรียกมันว่าอาร์ค พวกมันไล่ล่า มันไม่เคยปราณี มันคือเครื่องจักรสังหาร
We thought Topside was ours again.
แม้เราจะจัดการมันได้หนึ่ง แต่จะมีลงมาจากฟ้าแทนที่อีกมากมาย สงครามกินเวลายาวนาน
We could start rebuilding.
จนสุดท้าย มนุษยชาติก็พ่ายแพ้ พวกเราต้องหนีลงใต้ดิน และพวกเราก็สร้างเป็นอาณานิคมของมนุษย์ขึ้นมา โครงข่ายใต้ดินของมนุษย์ทั่วโลกเชื่อมถึงกัน แต่มนุษย์นั้นไม่เคยรู้จักพอ เมื่อสิ่งของบนพื้นดินล้วนเป็นสิ่งที่ต้องการเพื่อดำรงชีวิต แลกเปลี่ยน และค้าขาย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้ากลับขึ้นไปบนพื้นดิน มีเพียงคนที่บ้าพอที่จะทำสิ่งที่ตัวเองต้องการ บางคนทำเพื่อตัวเอง บางคนทำเพื่อปากท้อง แต่บางคนก็ทำเพื่อเผ่าพันธุ์ ผู้คนเหล่านั้นมีมากมาย แต่พวกเขาถูกเรียกกันในชื่อเดียว ชื่อที่คนกล้าจะขึ้นสู่ผิวดิน ผมคือโนแมนบีบลันเชส และผมคือ Raiders